มา สวัสดีครับแฟนๆ wasupol วันนี้เราพามาชม Ativ Sport Ativ Sport รุ่น Minor Change ครับ มันมีอะไรปรับเปลี่ยนมาบ้าง มีอะไรเพิ่มฟังก์ชัน แล้วราคาปรับขึ้นเท่าไหร่ มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลยนะครับ เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ 1,200 ซีซีครับ ปรับยูโร 5นะครับ เป็นยูโร 6นะครับ จาก 5 เป็น 6 นะครับ ปรับเครื่องยนต์ยูโร 5 เป็นยูโร 6 ครับ แล้วก็เพิ่มระบบ Toyota Safety Sense เข้ามานะครับ มีระบบเตือนก่อนการชน ระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ ใส่เข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ แบบใหม่ อันเดิมจะเป็นอนาล็อกหรือว่าเป็นเข็มนะครับ ใหม่ก็คือเป็นดิจิตอลเหมือนกันกับในรุ่นสมาร์ทเลยนะครับ ราคาปรับขึ้น 20,000 บาท เดี๋ยวพาชมรอบคัน ทุกอย่างครับ ถ้าดูผิวเผิน ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ต่างจากเดิมเลย ไฟหน้าครับ Full LED ครับ ไฟท้ายก็ครับ LED ล้อ ขนาด 16 นิ้วครับ ลายเดิมครับ ล้อไม่ได้เปลี่ยน ขนาดยาง 195 60 R15 หน้าดิสหลังดำนะครับ ในรุ่นสปอร์ตกับรุ่นสมาร์ท ไฟเลี้ยวยังอยู่แก้มด้านข้างครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ แต่พับมือนะครับ เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้เลยครับ กล้อง ADAS นะครับ กล้อง ADAS ในรุ่น Minor Change ครับ ใส่ตัวนี้เข้ามาให้ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ราคาปรับขึ้น 20,000 บาท ราคาเดิมอยู่ 549 นะครับ ราคาใหม่ 569 ปรับขึ้น 20,000 บาท ส่วนภายใน ครับ ภายในเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นแบบ hard นะครับ เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีดำครับ มือเปิดก็ดำครับ แผงควบคุมสวิตช์ก็ดำครับ มีลำโพง แล้วก็ช่องวาง ขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ เบาะก็เบาะผ้า อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลัง ก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ แน่นอนครับ เขาขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งครับ อันดับหนึ่ง ยอดขายดียอดขายสูงสุดนะครับ ยอดจดทะเบียนสูงสุด ก็เจ้า Yaris Ativ ไฟท้าย LED ครับ Light Guiding LED ครับ ไฟเบรก LED ครับ ไฟถอย LED ครับ ยกเว้นไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็นหลอดไส้อยู่ ด้านท้ายก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะ เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินครับ มีน้ำยาปะลมยาง แล้วก็ชุดเติมลม ด้านท้ายก็มีไฟเบรกรุ่นที่3ครับ เสากาดครับ ยังเป็น เสากาดแบบสั้นอยู่นะครับ ถ้าในรุ่น Smart ครับ เป็น shark fin แล้ว จะดูมุมไหนก็ สวยอันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ดูที่ยอดขายได้เลยนะครับ ดูที่ยอดขายยอดจดทะเบียนได้เลย เดี๋ยวพาชมด้านในครับ บางท่านบางคนอยากเห็นแล้วล่ะนะครับว่า ภายในนะครับต่างจากเดิมไหม แผงประตูด้านคนขับครับก็เป็น สองสีนะสีน้ำตาลแล้วก็สีดำครับจะเป็นแบบ hard ครับแผงควบคุมสวิตช์นะครับ ก็เป็นสีดำมือเปิดสีดำครับ ที่วางขวดน้ำครับลำโพง วางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับแล้วก็แผงควบคุมสวิตช์นะครับกระจกออโต้ป้องกันการหนีบบานคนขับ แล้วก็มีระบบ central lock ครับ จะล็อกรถอัตโนมัติ ส่วน กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้าครับ พับมือ เบาะครับเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมครับ ปรับ manual 6ทิศทาง อ่ะมาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไงครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นระบบ PCS ครับเตือนก่อนการชนครับ LDA ครับเตือนออกนอกเลน ที่ใส่มาให้มาแล้วนะครับ ที่วางแก้วครับ ที่วางแก้วน้ำก็เหมือนเดิมครับ แบบพับเก็บแล้วก็เป็น สีน้ำตาล เป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็ตะเข็บด้ายครับสีเทา พวงมาลัยครับพวงมาลัย ยูรีเทนนะครับ มีปุ่ม multifunction ควบคุมเครื่องเสียงครับโหมดการขับขี่แล้วก็หน้าจอ MID มาแล้วเห็นหน้าจอไหมฮะ เห็นหน้าจอไหมเห็นหน้าจอไหม หน้าจอเรือนไมล์ใหม่นะครับใหม่แล้วนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ อันเดิมจะเป็นเข็มหรือว่าเป็นอนาล็อกนะครับ ในรุ่น Minor Change ปรับใหม่เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ มูลค่า 20,000 ผมก็ว่าโอเคนะครับคุ้มค่านะครับคุ้มค่าคุ้มค่า เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงเดิมครับ แอร์ก็เหมือนเดิมครับปุ่ม Push Start ครับเหมือนเดิม ครับไม่ได้เปลี่ยน ภายในเบรกมือครับก็เป็น ครับ manual เหมือนเดิมครับในรุ่นสปอร์ตกับสมาร์ท กระจกหลังครับเหมือนเดิมครับตัดแสง manual ไฟในเก๋งครับ เป็นหลอดไส้ กระจกข้างครับ ไม่ใช่กระจกข้างครับที่บังแดดหน้า ฝั่งด้านผู้โดยสารครับไม่มีกระจกนะครับ ด้านคนขับมีไหม ด้านคนขับมีครับมีนะ มีครับ โอเคเหมาะสำหรับท่านผู้หญิงครับที่ชอบแต่งหน้า ไฟในเก๋งผู้โดยสารนะครับ โอเคก็เป็นหลอดไส้นะครับ เบาะ ผู้โดยสารด้านหลังครับเป็นเบาะผ้าครับเป็นเบาะผ้า โอเคเดี๋ยวพาไปชม ด้านหลัง ด้านหลังครับ แผงประตูด้านหลังครับก็เป็น two-tone เช่นเดียวกันครับเป็นแบบ hard นะครับน้ำตาลแล้วก็ดำครับ มือเปิดดำแผงควบคุมสวิตช์ครับดำแล้วก็ ช่องวางแก้วครับแล้วก็ลำโพง เบาะผ้าครับเบาะผ้า มา เดี๋ยวขึ้นไปชมกัน ช่องตรงกลางครับ ช่องตรงกลางครับก็วางโทรศัพท์ได้ครับ ไม่มีแอร์หลังนะครับ ข้างล่างครับ ก็ไม่มี ช่องครับ USB นะครับ มาโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกัน มาเรามาสรุปกันครับสำหรับ เจ้า Yaris Ativ 2026 ครับ รุ่นสปอร์ต แล้วก็เป็นตัวปรับ Minor Change นะครับราคา ปรับขึ้น 20,000 บาทนะครับจากราคา 549 นะครับเป็นราคา 569 เพิ่มนะครับ ระบบ Toyota Safety Sense หรือว่าระบบ ADAS นั่นเองนะครับเตือนก่อนการชนครับ PCS เตือนออกนอกเลนครับ LDA นะครับ ใส่มาให้ แล้วก็ หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอล ใส่มาให้ ผมว่า 20,000 คุ้มค่านะครับพร้อมกับปรับเครื่องยนต์นะครับ ยูโร 5 เป็นยูโร 6 นะครับ เรียบร้อย มาสำหรับใครที่กำลังติดตามหรือว่ากำลังรับชมนะครับหรือว่ากำลังจะรับรถใหม่ครับก็ยินด้วยแล้วกันครับยินดีด้วยแล้วกัน สำหรับใครที่ได้ในรุ่นใหม่เนาะนะครับเพิ่มระบบเข้ามาให้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทาง ช่องของเราด้วยแล้วกันครับเพียงแค่ท่านกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เราได้ทำคลิปใหม่ๆให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย